สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัวแทนแล้วนะครับของทางเอแดมิลิเตานะครับ ไม่ใช่ซื้อใหม่แน่นอนเหมือนที่เป็นข่าวอยู่ตลอดนะครับ ดึงมาจากชุดกาสตียานะครับ เป็นใครเดี๋ยวไปตามกันนะครับ แล้วก็มีข่าวของ UCL ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็โถแต่ละโถออกมาแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าโถแต่ละโถมีใครบ้างนะครับ แล้วก็จะจับฉลากวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมเตะวันไหนบ้างนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ และไปปิดท้ายด้วย เซสชั่นการซ้อมนะครับ วันที่สองนะครับ ซึ่งเกป้าก็เห็นว่าเออโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปตามกันนะครับ โอเค เริ่มกันที่ตัวแทนของทางเอแดมิลิเตาคนนี้เลยนะครับ มาเวลนะฮะ ไม่ใช่อันนี้นะยอดมนุษย์ <laughs> ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ มาเวลนะครับ ผมก็เป็นนักเตะจากชุดกาสติยานะครับ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาประจำการเลยนะครับ ผมขึ้นมาทันทีนะ ไม่ใช่ว่ามากี่แมตช์นะ ก็คือจะดึงขึ้นมานะครับ อ่า ดีอาร์โออาร์ส นะครับ สื่อสเปนนะครับ บอกว่าอันโตลิน กลาซอน มาเวลัส นะครับ นี่ชื่อเต็มของเขานะ โคตรยาวนะครับ หรือมาเวลนะฮะ นักเตะวัย ยี่สิบ ปีจากชุดกาสติยานะครับ ถูกดันขึ้นมาชุดใหญ่เป็นเซนเตอร์ลำดับที่สี่นะครับ มาแทนสล็อตของเอแดมิลิเตานะ ที่บาดเจ็บ เอ ซี แอล ไปและต้องพักทั้งฤดูกาลนะครับ อันนี้เขาออกมายืนยันแล้วนะครับ สื่อออกมายืนยันว่าพักทั้งฤดูกาลนะครับ เรอัลมาดริดยืนกรานมาโดยตลอดนะครับ ว่าไม่มีแผนในการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์ ที่จะมาแทนการขาดหายไปของเอแดมิลิเตานะ และสโมสรเชื่อว่ามาเวลมีโปรไฟล์ที่ตอบโจทย์ที่สุดที่จะนำขึ้นมาประจำการชุดใหญ่ทั้งฤดูกาลนะครับ แล้วก็ในส่วนของสองตัวหลักที่เจ็บไปนะครับผมก็คนหนึ่งก็เจ็บยาวนะครับทั้งฤดูกาลอีกคนหนึ่งก็เกือบทั้งฤดูกาลนะครับตรงนี้เป็นผู้สื่อข่าวมิเกลแองเกลดิอาสนะครับจากสื่อโกเปนะเขาออกมารายงานนะครับบอกว่ากุกตัวนะครับแล้วก็มิลิเตาเนี่ยจะเข้ารับการผ่าตัดวันพฤหัสบดีนี้นะครับโดย นายแพทย์มานูเอล เลเยสนะครับผมซึ่งเป็นแพทย์เนี่ยผู้เคยผ่าตัดนะครับให้กับทางอาเซนซิโอโมดริชลามอสในอดีตด้วยนะครับจะเป็นศัลยแพทย์ผ่าตัดให้กับสองนักเตะนะครับ ก็อันที่จริงคือบางสื่อนะครับต้องบอกว่าอ่าบอกว่าเป็นวันศุกร์ก็มีวันเสาร์ก็มีนะครับไอเรื่อง วันผ่าเนี่ย คือมันยังไม่ตรงกันนะสักสื่อเอาจริงในสเปนอ่ะวันผ่ายังไม่ตรงกันสักสื่อเลยนะครับอย่างของโกเปเนี่ยเขาก็บอกว่าวันนี้แหละนะฮะวันพฤหัสบดีนี้เลย แล้วก็ของมาก้านะบอกว่าพรุ่งนี้นะครับมาก้าบอกว่าพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ของอะไรนะของรีเลโบนะครับบอกว่าวันเสาร์ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่สักวันนี่แหละต้องผ่านะครับก็คิดยังไงนะครับกับตัวแทนของเอแดร์ มิลิเตานะครับมาเวลเขา บอกว่าสถิติเนี่ย ถ้าเอาใน ตอนอ่าถ้าตอนนี้คือลาฟามารินย้ายไปแล้วใช่ไหมคือราฟามารินมีสถิติที่เหนือกว่ามาเวลนิดหนึ่งด้วยนะครับแต่ราฟามารินย้ายไปแล้วอยู่กับอาราเบสเนาะตอนนี้ก็ราฟามารินถือว่าเป็นลำดับที่สองนะที่มี stat ที่ดีนะครับผมที่จากชุดกาสติยาเนี่ยแล้วเราเอาขึ้นมาชุดใหญ่เนี่ยตอนแรกอะถ้าไม่ได้ไปปล่อยลาฟามารินนะก็จะเป็นลาฟามารินขึ้นมานะครับแต่สโมสรก็ไปตกลงเรียบร้อยเสร็จสรรพกับอาราเบสก็ปล่อยไปแล้วเนาะ สุดท้ายนะครับก็เนี่ยแหละนะฮะ มาแทนนะครับมาเวลนะครับอันที่จริงถ้าออกเสียงจริงๆนะครับเขาไม่ใช่ว่ามาเวลนะ ต้องเป็นมาเบลนะฮะตัว V อ่ะออกเป็นบอใบไม้อันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะภาษาสเปนนะครับตัว V ออกเป็นบอใบไม้แต่ เอาพูดง่ายๆเข้าใจง่ายเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับมาเวลก็เข้าใจตรงกันนะครับ ก็เป็นกองหลังที่มีความเร็วนะครับต้องบอกมีความเร็วเล่นเป็น แบบบางครั้งอ่ะโดนโยกไปเล่นเป็นแบ็คด้วยนะครับแต่ไม่ไม่หลายเกมนะครับส่วนมากก็จะเล่นเป็นนี่แหละครับเป็นเซนเตอร์เป็นตัวหลักนะครับเหมือนตอนนั้นอ่ะก็คือเอ่อส่วนใหญ่นะ ทางราอูกอซาเลสจะเอายืนคู่กับมามารินนี่แหละราฟามารินนี่แหละนะครับแต่ก็จะมีอีกคนหนึ่งนะครับที่สลับสับเปลี่ยนนะครับกับราฟามารินกับมาเวลเนี่ยแหละครับเปลี่ยนกันสามคนซึ่งมีตัวหลักกันสองประมาณเนี่ยสองสามคนนะครับในชุดกาสติยานะอ่ะ ขอให้ผลงานดีแล้วกันนะครับแต่ลำดับที่สี่นะครับก็คือ หนึ่ง สองก็จะเป็นมิลิเตา ไม่ใช่มิลิเตาสิ ลูดิเกอร์อาราบาเนาะ ลูดิเกอร์อาราบาอ่ะสมมติเจ็บไปหนึ่งคนคนต่อไปก็ต้องเป็นนาโชนะครับแล้วสมมตินาโชเจ็บไปก็ต้องเป็นมาเวลคือมาเวลนี่คือลำดับสุดท้ายจริงๆนะครับซึ่งดึงมาช่วยทางฤดูกาลจริงๆนะครับไม่ได้ดึงมาแค่แบบ สองสาม เกมตามโควต้าชุดกาสติยานะครับก็ดึงมาเต็มๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาตามผลงานกันนะครับแต่กับชุดกาสติยาเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับ อ่ะไปดูกันที่โถหน่อยนะฮะโถอะไรนะครับโถ UCL นะครับตอนนี้ได้ครบหมดแล้วนะครับสี่โถนะ ก็เว็บไซต์นะครับ UEFA นะประกาศนะครับ ฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรป U หรือ UCL เนี่ยนะครับก็จะจับฉลากนะครับรอบแบ่งกลุ่มในวันพฤหัสบดีที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะเวลาหกโมงนะฮะเวลาหกโมงตรงนะ ซึ่งนะครับผมตามที่ทุกคนเห็นนะครับตามโถก็คือจะเรียงจากแชมป์ลีกรองแชมป์ลีกนะครับแล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์นะครับทั้งหลายพวกนี้แหละเนาะแล้วก็ คนที่ไปเตะรอบเพย์ออฟรอบคัดเลือกขึ้นมาด้วยนะครับอ่ะมาไล่เรียงกันดีกว่านะครับว่าแต่ละโถมีใครบ้างโถแรกเรารู้อยู่แล้วนะครับเป็นแชมป์ลีกนะครับแล้วก็มีแชมป์ UCL แล้วก็แชมป์ยูโรปาลีกด้วยนะครับอย่างแมนซิตี้แล้วก็เซบีย่านะครับมีบาร์ซ่านาโปลีนะครับบาเยิร์นมิวนิกปารีสแซงต์แชร์แมงเบนฟิก้าแล้วก็เฟเยนูร์ดนะครับ pot สองนะครับก็คือโถสองก็คือของเราเนี่ยแหละนะครับ เรอัลมาดริดแมนยูอินเตอร์มิลานนะครับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ แอตเลติโกมาดริดนะฮะแล้วก็อาร์เบไลป์ซิกนะโอ้โหขึ้นมาโถสองเลยนะฮะ เอฟ ซี ปอร์โตนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับโอ้โหนานๆจะเห็นทีนะอาร์เซนอลขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่ถือว่า ไม่แน่นะอาจจะมีลุ้นก็ได้นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะโถสามนะครับก็จะมีชัคตาโดเนตนะครับมีเรดบูลซาบวกนะเอซีมิลานลาซิโอนะครับแล้วก็สเวนาชเวดานะครับผมอันนี้ก็ชื่อเก่าอ่ะก็คือเรสตาเบลเกตนะครับจากเซอร์เบียที่เขาบอกว่าถ้าไปเยือนสนามนี้โหดมากๆนะครับสำหรับแฟนบอลนะแล้วก็มีบราก้านะครับผมฝั่งโปรตุเกสนะ มีเรนเจอร์นะครับเรนเจอร์นี่เขาก็สกอตแลนด์นะครับแล้วก็จะมีดีนาโมซาเกร็บนะ pot ซีนะครับก็จะมีอูนิโอนเบอร์ลินนะครับมี นิวคาสเซิลนะครับมีลองนะที่ ผ่านรอบนี้มาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มี เซลติกมีโซเซดัดนะครับมีกาลาตาซารายยังบอยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยโคเปนเฮเกนนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเป็นไงบ้างปีนี้หน้าใหม่ก็เยอะพอสมควรนะครับอูนิโอนเบอร์ลินนะฮะลองเนี่ย อ่า อันนี้ด้วยนะครับยังบอยยังบอยก็อันที่จริงก็สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนเคยเห็นยังบอยขึ้นมาแล้วเนาะแต่ว่าหายไปนานมากนะครับตอนนี้ก็กลับขึ้นมานะครับทีทีมไหนอีกนะฮะที่ขึ้นมาไอ เลสตาผมผมชอบใช้ชื่อเขาว่าเลสตามากกว่านะครับชื่อจริงๆมันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะเลสตาเบลเกตเนี่ยก็ขึ้นมาบ่อยนะแต่ก็หายไปสักพักแล้วก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะเฟเยนูร์ดนี่อันนี้นานๆก็ขึ้นมาทีนะครับผมว่านะมันจะมีม้ามืดอยู่สักทีมนี่แหละนะไม่รู้ทีมไหนเหมือนกันคือทุกปีอ่ะมันจะมีม้ามืดอยู่สักทีมนะครับที่เข้าไปในรอบลึกๆอ่ะอย่างมากแบบรอบแปดทีมหรือว่าโอ้โหช็อกนะครับ เพอร์เซอร์ไพรส์มากๆก็คือเข้าไปในรอบสี่ทีมนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ทีมไหนเดี๋ยวค่อยมาตามกันแต่สนุกแน่โอ้โหผมคิดว่า เอ่อ UCL ปีนี้ก็เข้มข้นพอสมควรนะแต่ขุมกำลังเราเนี่ย ก็ต้องมาดูกันนะครับตอนนี้ก็ จูดเบลลิงแฮมนะครับเป็นตัวยืนหลักๆนะครับเป็นตัวยิงด้วยนะของเรา เอ่อถามว่าอยากเจอใครนะครับ ผมผมลองเอาไปซาวเสียงในเพจแล้วนะหลายๆคนนะครับบอกว่าโอ้ยเจอใครก็ได้ซิตี้มาเยอะใจเย็นใจเย็นคือเจออะเจอได้นะครับแต่มาเจอรอบแรกๆอะอย่าพึ่ง <laughs> รอเข้าไปรอบแบบลึกๆก่อนนะครับรอบสิบหกทีมรอบแปดทีมอะค่อยเจอก็ได้เนาะถ้ามาเจอรอบนี้แล้วเราไปไม่ถึงอะ เสียดายนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่รู้ว่าจะเจอทีมไหนนะครับเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดแล้วกันนะครับไลฟ์สดพร้อมจับฉลากไปในทีเดียวเลยนะครับซึ่งก็รู้อยู่นะว่าช่องใหญ่ๆเขาก็ไลฟ์สดแต่แต่ช่องนี้ก็จะไลฟ์สดนะครับก็หวังว่าแฟนๆเรอัลมาดริดเนาะจะมาดูที่ช่องนี้นะครับแต่ช่องอื่นช่องใหญ่ถ้ามีคนไปดูเยอะทางช่องนู้นๆนะฮะหลายๆช่องที่เป็นช่องใหญ่ๆเนาะผมก็ไม่ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ตามนั้นนะฮะโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมขอทิ้งท้ายด้วยก็คือโปรแกรมนะครับหลังจากถ้าจับฉลากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่นัดที่หนึ่งถึงนัดที่หกเลยนะครับเขามีวันที่กำหนดออกมาแล้วนะ นัดที่หนึ่งนะครับก็จะแข่งกันในวันที่สิบเก้ากับยี่สิบกันยายนนะครับผมนัดที่สองแข่งในวันที่สามกับวันที่สี่ตุลาคมนะครับนัดที่สามแข่งในวันที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าตุลาคมนัดที่สี่แข่งในวันที่เจ็ดกับวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ นัดที่ห้าแข่งในวันที่ยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับและนัดที่หกนะครับแข่งในวันที่สิบสองและสิบสามธันวาคมนะครับก็ตามไทม์ไลน์นี้นะครับซึ่งเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเราจะเจอใครแล้วจะได้แข่งวันไหนนะครับอ่ะโอเคแล้วปิดท้ายด้วย session การซ้อมวันที่สองนะครับของเกป้าด้วยนะ นั่นนี้คือเขาบอกว่า session นี้มันมันเข้มข้นมากกว่าเมื่อวานอีกนะครับเมื่อวานเนี่ยคือ แบบให้นักเตะลองตามแท็กติกเล่นตามแท็กติกใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย คือใส่แผนให้กับสอง สองเซตไปเลยนะครับแล้วเล่นตามแผนนะครับอย่างเช่นสมมติอ่ะลองลองแผนแบบหน้าคู่ลองแผนหน้าเดียวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหนึ่งทีมอ่ะมันจะมีแบบโคเซลูไปเลยนะฮะอีกหนึ่งทีมก็จะเป็นแบบเอ่อวิซูสนะครับแล้วก็โรดิโกอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะมาดูกันหน่อยนะครับด้านนี้เราก็จะมีเกป้านะฮะโอ้โห เขาบอกว่าพุ่งเซฟทะยานแบบโชว์เหนือมาก <laughs> นะในการซ้อมครั้งนี้ลองไปดูได้นะครับใน สื่อโซเชียลของสโมสรนะก็มีเหมือนกันนะครับผมที่เอา ภาพการซ้อมบรรยากาศการซ้อมเอาไปลงนะครับในเว็บไซต์หรือว่าใน ไอ ไอ จี TikTok ก็มีนะครับไปดูกันได้นะครับอ่ะ แล้วก็แถมนิดนึงนะครับก็ด้วยสปอนเซอร์นะครับหรือว่า partnership เนี่ยแหละนะฮะที่จับมือกับทางลาลิก้านะครับอย่างที่เรารู้นะครับก็ อี เอ Sport นะครับแต่ไม่จบเพียงเท่านี้นะ มีอยู่สามเจ้านะครับซึ่ง อี เอ อ่ะแยกเป็นสองบริษัทนะครับ อี เอ Sport นะครับผมก็เป็นบริษัทแม่บริษัทหลักนะครับเป็นโลโก้เจ้าหลักนะครับผมอีกบริษัทหนึ่งก็คือ อี เอ Sport Hypermotion นะครับอันนี้คืออันที่จริงมันก็คล้ายๆบริษัทเดียวกันนะแต่เขาแยกไปตรงที่ว่าตรงเนี้ยคือจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายทำนะครับในสนามเทคนิคภาพช้าเทคนิคกราฟิกอะไรทั้งหลายที่ออกมานอกจอนะครับอีกเจ้าหนึ่งก็คือ Visit เอ่อซาอุดีนะครับผมก็เยี่ยมซาอุดีนะฮะก็เหมือน สโมสรอื่นๆก็จะมีเหมือนกันนะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้มาเป็น partnership สโมสรนะเป็น partnership ของลาลิก้าไปเลยนะครับก็สปอนเซอร์เจ้าใหญ่พอสมควรนะซาอุมาพ่วงอีกแล้ว โอ้โหเรานี่คือไม่รอดซาอุจริงๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะสำหรับข่าววันนี้นะครับก็จะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับก็ตามนั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอัปเดตข่าวกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ